กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูกันทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม 02 นะครับ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
No.
ก็อยากเปลี่ยนมานานแล้ว ก็ไม่ใช่ OATKalon แล้วนะ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่าซันจิฮอปเค้กใช่ปะวะ ใช่แหละฮอปเค้กละมั้งซันจิร่างนี้ก็ตอนเขาอยู่เกาะโซก่อนเกาะโซเอ้ยหลังเกาะโซเอ้ยเกาะโซมีไอ้กัปตันอะไรนะ ที่มันคาบยาสูบผลเมืองอ่ะ เขาได้ถูกลักพาตัวไปแต่งงานกับเจ้าหญิงพุดดิ้งเป็นลูกของบิ๊กมัมเพราะว่าซันจิเป็นลูกของตระกูลวินสโมกเอง แล้วพ่อของมันก็ไอ้เจ้าวินสโมกนี่เป็นพ่อของมันก็สัญญาที่ซันจิไม่รู้เรื่องอะไรเลย จับสัญญาบอกว่าจะให้ลูกของข้าแต่งกับเจ้าแล้วเอาวิจัยของข้าไปใช้การได้ แล้วเจ้าจงมาช่วยข้าในการยึดอะไรก็ไม่รู้ สักอย่างนี่แหละ มันเป็นข้อตกลงอะไรของเขาก็ไม่รู้ ช่างมันเถอะ ทาง skill หนึ่งนะครับ มีชื่อว่าบีเบอร์จัมนะครับ นั่นแหละ skill หนึ่งก็เป็นการถีบให้บีเบอร์จัมมีชื่อว่าบีเบอร์จัมจะย้ำทำอะไรครับ skill 2คือตะกร้าที่อาหารตะกร้าอาหารจะทำให้เจ้าหญิงพุดดิ้งกินนะครับ แต่เผอิญไปแอบฟังพุดดิ้งคุยกับพี่สาวตัวเอง แล้วพุดดิ้งบอกว่าจะฆ่าซันจิและตระกูลวินสโมกทั้งหมดเลยใจสลายครับ เอาไอ้นี่ไปให้ลูฟี่แดกแทนแล้วของที่แดกนั้นเละ เละตุ้มเป๊ะเลยนะครับ ทางด้าน skill ติดตัวก็อันที่1นะครับ เมื่ออยู่ในบริเวณพื้นที่ธงของศัตรูจะมี damage เพิ่มขึ้น 30% และเมื่อเราทำให้ศัตรูล้มลงจะวิ่งเร็วขึ้น 30% เป็นเวลา 6 วินะครับ นี่ครับ skill ติดตัวอันที่2นะครับ เมื่อทีมของเรามีธงน้อยกว่าจะเร่ง cooldown skill 1ขึ้น 50% และเมื่อทีมเราสูญเสียธง critical จะแรงขึ้น 300% เป็นเวลา 10 วิปาดทายโอ้โหขี้300 เอาไปใส่กับลิง RV บอกเลยบูบ้าบูบ้าเลยนะสำหรับพร้อมแล้วก็เริ่มกันดีกว่าขี้เกียจพูดปั้มพำเพอะไรก็ไม่รู้รีวิวอ่ะครึ่งชั่วโมงของเกมอะเกมแม่งเล่นไม่ถึง 10 นาที ด่านแรกที่เราจะเล่นก็อาราบัสตาสเตทไนท์เตทโอ้มีคุณสโมเกอร์ด้วยครับ GP5 ใช่ไหมใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันสำหรับค่าทีมกับผม 51,000 ของเขา 50,000 ไอสัตว์ทำไม ผมอยากตบไก่อะบอกเลยผมไม่โหดเล่นในคอมอะเลยเขาอยากเล่นในคอมเท่าไหร่แต่ต้องได้เล่นนะครับ ขอคนไก่ๆก็พอแล้ว เบื่อคนหูดเล่นยากยิ่งเล่นในคอมด้วย เฮ้ยกูมาตบไก่เว้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทาฟาก้ากันเหรอเบเบิลจัมไอ้เหี้ยว่าวเลยไหมล่ะมาทุบปุ๊บ ทุกอย่างบอกแล้วผมก็จะเป็นไก่ๆอุ้ยเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตีฉาบมันตีฉาบโอ้โห โชว์ไก่แล้วกู โอ้โหโอ้โหโอ้โห หิวก่อนแล้วกัน บีเบิลจัมอุ้ยแตกทีเดียวแตกอะครับ เมื่อเราเสียธงจะได้คิเหรอยังไงวะ เอาทาฟาก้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 า ทีบจะปัดใจเฮ มันลุมว่ะ 3-1 ว่ะเอาไงเอาไงเอาไงก็เอาตอนนี้แตก2ไหมล่ะ ทาฟาก้าอีกตัวอยู่ไหนวะ โอ้โหถูกสโมโก้ดูดไปอย่างนี้มันก็แตกดิอ้าวคุณโคลาเอ้ยโดน พิซานะพิซานะ ไอฮาฟาก้า มึงไม่อยากให้คุณโคลาตายขนาดนั้นเลยหรอ บีเบิร์ดจำนี่มาดิมาดิตบไก่ นี่มันสนุกจริงๆเฮ้อ บอกว่ามีเวล100มันจะถึกมากเลยตอน ตืม อุ้ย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 ขอก่อนแล้วกัน รอ อุ้ยอุ้ยใจเย็นอุ้ย ลูฟี่ตัวนี้น่าจะโหด อุ้ย อุ้ยอุ้ย อ้าว เบียเบอร์จำแตกแตกยับยับ โอ้โหน่ากลัวจริงๆเลย ทัฟฟาก้าเกิดว่ะทุกคนทัฟฟาก้ามันเกิดแล้วหนีดีกว่า ใช้ skill 2ปึ๊บหิวเลือดมานิดหน่อยโอ้โหโดนควักลูกกระจายอีกแล้ว มึงควักเป็นอย่างเดียวล่ะเพื่อนเดี๋ยวก็บีบอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โดนเคาน์เตอร์ทุกคนเกียบแตกไหมล่ะกู อุ้ย โอ้โหโดนเคาน์เตอร์จะแตกมาดิมาดิอุ้ยเตะบาทเดียวแต่ คุณโคลาว่ะคุณโคลายึดธงก่อนแล้วงาน โอ้โหยึดเร็วชิบหายไม่ครับเพื่อนมาอยู่ เบียเบอร์จำแตกแตกมันสนุกจริงๆเลยท่านผู้ชมหิว อีก ฉันเอาอาหารมาให้แล้วลูฟี่คุง อ๋อเฮ้ย ฉันน่ะต้อง อาโป โอ้ยมันตีฉับตีฉับไม่พอโดนควักหัวใจอีก ปะโถเอาจะตีฉับไปถึง ไหนอุ้ย อุ้ยมันบีบหัวใจกูว่ะเอา มันยึดธงติด 300% มาดิ มาดิเออหอชนะไปเป็นที่เรียบร้อยครับ MVP ก็ไม่ต้องถามนะครับว่าเป็นใครก็น่าจะรู้อยู่แล้ว เห็นไหมครับ MVP โอ้โห8ตัวครับ ผมไม่เข้าใจ skill ติดตัวอันที่2เลยเมื่อเรามีสมบัติเมื่อเราเสียสมบัติเราจะได้คิ 300% แปลว่าเราต้องถูกมันยึดธงใช่ไหมโอ้โหค่าทีมกู 39,000เนี่ยเจอบัตตาเฮซ้ำกันเลย บอกเลยเตะ ตัวละทีอ่ะแตกหมดเลยเนี่ย บอกเลย แค่ 30,000 เองอะ 30,000 เองหรอเตะแตกหมดนะเนี่ยเธอ นึกว่าจะโหดที่จริงก็ไก่ไปช่อนนี่เองไม่ยึดธงครับโหดโหดไงโหดกับคนไก่เพิ่งเล่นใหม่อุ้ยซีซ่าว่ะ ซีซ่ากันเลย นี่บอกแล้วทีละตัวก็พอแล้วแบบมึงเตะ2ที2ที แตกเฮ้ยเกียบแตกก็ไม่แตกเฮ้ยเฮ้ยลูกบอลเฮ้ย ฮะ โดนัทเหรอโดนัทเหรอ อุ้ยเฮ้ยกูขอ จะลัดทำไมล่ะปะเทอ เดี๋ยวก็แพ้หรอกอุ้ยเจ้าปั๊บเอ้ยดื้อได้ดื้อได้มา โดนเตะตัวแตก ว่าคุณโคลาแม่งโหดแน่นอนเลยมาดูเพื่อนกู นานโคตรถึกเลยคนสงสัยเวล80อ่ะ ดูทรงแล้ว เอา กูอ่ะแดก หมุนหมุนไอ้ใจเย็น โอ้โหโดนลัดโดนลัดเห็นไหมคุณโคลาแม่งโคตรถึกเลย เวลเท่าไหร่เนี่ย ยึดธงดิไม่มีเวียกไม่มีงานนี่สัตว์ หิวไปหนึ่ง step ทาฟักก้าอยู่ข้างหลังอ๋อจริงๆด้วยเมื่อเราเสียธงเราจะได้ขี 300% มันไม่โดนว่ะทุกคน ไอสัตว์ว่าวฟรีเลยโอ้โหติดพิษด้วย เนี่ยนี่ กูไม่เข้าใจแล้ว รู้สึกเล่นในคอมมันจะไล่ตายังไงก็ไม่รู้ มาดิซันจิซันจิ โอ้ยสัตว์เน็ตกูเนี่ยวาร์ป เน็ตก็จ่ายไม่แรงได้ไงนี่ สักเมื่อไหร่บีเบอร์จำโอ้ยมันแตะมันถึกว่ะทุกคนมันเปิดเกาะแล้วมันว่ามันถึกว่ะ ซีซ่าซีซ่าเหรออุ้ยอุ้ย อุ้ยกูว่าต้องใช้ skill 2แล้วอะ ขี้มาเอา แล้วมึงฟันจัง เหยียบระเบิดโคลาเหรอ นี่อ่ะเนี่ยโอ้ยอุ่นวาชิบหายเลยมาบีเบอร์จำ อะไรครับเนี่ยกูงงบ่นแล้ว เดี๋ยวก็ติดระเบิดเดี๋ยวก็ติดระเบิดมาโอ้ยโอ้ยใจเย็นสิซีซ่าครับ มึงใจเย็นดิใจเย็นๆไม่เป็นหรอ โอ้โห แตกดิมึงอะ โอ้โหเน็ตโคตรช้าเลยเอาติดพิษตาย โอ้โหแพ้ เราต้องเอาโซโลจูโรมาแล้วครับทุกคน อยากแค่20 วิเองเราอยากเป็นตัวถ่วงให้เพื่อนๆว่าถ่วงแล้วตอนเนี้ย แพ้เลยสัตว์ เพราะพวกมึงเนี่ย ไอ้กิริ อุ้ยมันทำไม <laughs> โคเฟตปี้ โอ้โหสัตว์แพ้ ไม่เป็นไร เอาสะใจก็พอแล้วมาเล่นเอาสะใจก็พอแล้ว แพ้สงอนเราโอ้ย ขอแก้ตัว และการ แบทเทิล โอ้โหกูคิวไป8ตัว8ตัวมันเคย อยู่ในด่านเมารินฟอร์ดกันนะครับตาเมื่อกี้ผมตายไปตอนกำลังจะจบแต่ตานี้ผมจะไม่แตกครับผมจะเล่น safe safe ที่สุดที่ผมจะทำได้ ผมต้องหัดเล่นในคอมแล้วว่ะทุกคนในคอมผมกากมากเลยค่าทีมผม61,000ของกู61,000ของมันก็น่าจะ60,000นะโอ้โห55,000ก็ถือว่าโหดนะทุกคนใช่ไหม มันถึกอะครับ ที่บาทเดียวมันไม่ตายแล้วมันไม่ลุ้นอะต้องรอลาดเลยอย่างเงี้ย ยังไงก็ต้องรอลาดนะทุกคนเดี๋ยวจะรอลาดเองเพื่อนต่อยกำลังจะแตกแล้วลาดบอกเลย damage เราทำชุดครั้งเดียวมันไม่ตายหรอก มีแค่ skill หนึ่งเอง เรารอลาดครับ ดูวิธีการลาดแบบ เทพโอ๊ตมหาโหดกันนะครับ โอ้ไม่ใช่สิตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว 02 นะครับ เทพลาดของ 02 เอาทีมกูแตกหมดเลยมึงก็ไม่ถอยมาแล้ว โอ้โหโอ้โห ไปให้โดนเขาถีบอ่ะมาคาเบดิสมึงฆ่าเพื่อนกูไปเยอะเลยมึงอะ ตีบเก็บแตกเก็บแตกโอ้โหมันได้ MVP ด้วย MVP แขนอยู่บนหัวแล้วคิดว่าโหด บีเบอร์จัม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  บีเบอร์จัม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  ฮิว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 อ้าวรับพรไปพ่อหนุ่ม อ่ะเนียนเนียน เราจะไปสู้กับสีน้ำเงินดีกว่านะครับไม่ไหวหรอก เราอ่ะไม่ไหวหรอกอุ้ยทาฟักก้า โอ้โหว่าจะมาหาลาดอ่ะไม่ได้ลาดสักตัวเลยบีเบอร์จำ โอ้โห โอ้ยโอ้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  คาตาแม่งลาดหมดเลย ลาดคืนบ้างสิเรา ฮิวก่อนหนึ่งจังหวะจะแตก อ่ะ บีเบิลจัมโอ้โหต่างคนต่างเว้าดิ ใจเย็นใจเย็นเอ้าคาตา จะปั๊บโอ้โหอุตส่าห์ดืดแล้วดืดไม่ทันเหรอเนี่ย หุยหุยหุย โอ้โหว่าจะไม่แตกทุกคนขอโทษด้วยนะ โอ้มันโหดจริงไอ้พวกนะดูดิ8 87อ่ะ ของกูแค่80เองโอ้โหตานี้น่าจะแพ้ป่ะทุกคน เบียร์เบิลจัม ยึดธงก่อนเฮ้ยจะปั๊บ ดืดไม่ทันอีก ดืด เนี่ยเตะ เอาล่ะเอาล่ะ เตะครั้งเดียวก็ 1,000 แล้วนะไหวเปล่า โดนควักหัวใจไปมึงตื่นขึ้นมายังไงมึงก็แตกเพื่อน จำบอกแล้วตื่นขึ้นมายังไงก็แตกมันฝืนชะตากรรมไม่ได้ เหมือนกูเลยฝืนชะตากรรมที่จะแพ้ไม่ได้เนี่ย โอ้นั่น มาแต่ไหนก็ไม่รู้โอ้โถ ตอนใช้กูชนะหน่อยก็ไม่ได้โอ้โห แพ้ไป ปะโถ ตอนสุดท้ายชนะหน่อยก็ไม่ได้คิดทีกันเลยจังเลยเนี่ย อุ้ยอุ้ยอีกิลี่ ปะโถ อะไรครับเนี่ยทำไม MVP อยู่กับกู กูแบกทีมสินะ เธอทีม โคตรดี e-sport ทีมดี e-sport ครับธรรมดา ทีมดีก็เป็นอย่างนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้ 02 ด้วยนะครับขอไปก่อนละ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not alright. I'll find my way to vitalize it.